อย่าลืมนะครับ ทีมผมด้วยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ดีฮะ แน่
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว ตีนตะขาบรถถังรีบหนีเร็ว รถถังกำลังจะระเบิด
โอเคครับ มา อ่ะ นะสำหรับคนที่ดูอยู่นะคงจะเห็นอะไรขึ้นมาหน้าจอแล้วแวบๆนะ ก่อนนี่แหละครับเป็นโค้ด 1,500 โกนะ ครั้งนี้มีครั้งแรกครับผมเลยจะบอกก่อนนะเดี๋ยวต่อไปมันขึ้นมาผมไม่บอกนะไปดูกันเองครับนะ ขึ้นมาแล้วเอาไปเติมกันได้ครับ แต่ว่าจำกัด1 ID เติมได้1ครั้งนะครับเติมซ้ำไม่ได้นะจ๊ะ นะครับ เอาไปเติมกันนะครับเท่านั้นแหละ สวัสดีครับนะคุณสปีด้านะฮะดีจ้ะ สวัสดีครับ แล้วตรงนี้ครับสุชาติเจอแพนด้าไอวิ่งไล่ด้านหลังอยู่ครับ แล้วก็หักเลี้ยวด้านหน้าปาดหน้าอ้าวแล้วแพนด้าไอขับมาชนถังน้ำมันแล้วก็ฆ่าสุชาติไปได้ครับ โอ้โหตอนนี้ครับสถานการณ์ทางด้านของทีมสติงลำบากแล้วครับเจอทีมอดีตแชมป์2สมัยครับตอนนี้นำอยู่ 1-0 ครับแล้วมาแคปบ้านแล้วนะครับผมนะทางด้านของสติงเนี่ยเสียตัวส่องไปแล้ว1ตัวครับ แล้วตอนนี้มายึดบ้านแล้ว2คันครับเกมนี้ ชนะเข้ารอบครับเสมอก็เข้ารอบครับเพราะว่าเกมแรกเขามีตุนอยู่1คะแนนนะ นี่ฮะ มีบูม TS ครับกลับมานะครับพยายามจะกันฐานนะ นี่ครับ ตอนนี้สติงครับเอาเป็นสติงครับที่ cap บ้านได้ครับถ้าเกมนี้สติง cap ชนะเนี่ยนะเขาก็จะ ตีเสมอได้นะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดเกมนี้เกิดเสมอเขาจะแพ้นะครับ ก็มาลุ้นยิงบูมให้ตายครับแล้วโดนหน้าโดนหลังแล้วตอนนี้แพนด้าไอกับพานุวัฒน์
ตีนตะขาบถูกยิง ตีนตะขาบถูกยิงมันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โอ้โดนลุมครับแล้วก็คันแรกระเบิดไปแล้วครับบูม TS เหลือคันเดียวอีกแล้วครับเหลือพานุวัฒน์คนเดียวแพนด้าไอแล้วก็บูม TS ด้าคันหลังคันลุมสกรรมไม่น่าจะรอดแล้วครับดูจากสภาพแล้วนะครับยากครับอีสามตอนนี้ครับเจอแล้วก็เรียบร้อยครับจบเกมไปเร็วเหลือเกินนะครับ นะ จบเกมกันไปแล้วนะฮะก็เป็นทางด้านของทีม MiTH Front Mission ครับ 2-0 ครับ 2-0 นะครับ